กำเนิดพระกฤษณะอวตารแห่งบารมี การครั้งหนึ่งณเมืองทุรากษัตริย์กังสผู้โหดเหี้ยม ปกครองด้วยความอยุติธรรมเทวดาและมนุษย์ต่างเดือดร้อน ทนทุกข์ทรมานจากการกระทำของเขา พระแม่ธรณีสั่นสะเทือนด้วยความโกรธแค้น ก้องกังวานไปถึงสวงสวรรค์ พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายจึงประชุมกันเพื่อหาทางแก้ไข พระวิษณุทรงสดับฟังเสียงร้องทุกข์ทรงเห็นถึงความเดือดร้อนของโลก จึงตัดสินใจอวตารลงมาจุติในครรภ์ของพระอนางเทวกีชายาของวาสุเทพ พระองค์ทรงตั้งมั่นว่าจะนำความสงบสุขกลับคืนมา และปราบปรามความชั่วร้ายให้สิ้นซาก กังสทราบถึงคำทำนายว่าบุตรคนที่ 8 ของเทวกีจะเป็นผู้สังหารตน จึงสั่งจำขังวาสุเทพและเทวกี และสังหารบุตรที่เกิดมาก่อนหน้าทั้งสิ้น เมื่อถึงกำหนดพระกฤษณะประสูติในคืนที่มืดมิด วาสุเทพได้รับบัญชาจากพระวิษณุให้พาพระกฤษณะไปซ่อนยังหมู่บ้านโคกุล ข้ามแม่น้ำยิมุนาที่เชี่ยวกรากในคืนนั้น พญานาคราชอนันตนาคราชแผ่พังพานปกป้องพระกฤษณะจากสายฝน พระกฤษณะเติบโตในหมู่บ้านโคกุลภายใต้การดูแลของพระนางยโสธานันทะ ทรงเป็นเด็กที่ซุกซนเฉลียวฉลาด และมีเสน่ห์ดึงดูดผู้คนรอบข้าง พระองค์ทรงแสดงอิทธิฤทธิ์ให้เห็นเป็นระยะยะ ครั้งหนึ่ง พระกฤษณะทรงกลืนกินโลกทั้งใบเข้าไปในปากของตน พระนางยโสธาทรงตกตะลึง เมื่อเห็นจักรวาลปรากฏอยู่ในช่องปากเล็กๆ นั้นเป็นการแสดงให้เห็นถึงบารมีอันยิ่งใหญ่ เมื่อพระกฤษณะเจริญวัยขึ้น ทรงเริ่มแสดงบทบาทในการช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอ และปราบปรามเหล่าอธรรม พระองค์ทรงยกภูเขาควรธนะด้วยนิ้วก้อยเพียงนิ้วเดียว เพื่อปกป้องชาวบ้านจากพายุฝน กังสยังคงพยายามที่จะสังหารพระกฤษณะส่งอสูรต่างๆ มาหมายชีวิต แต่ก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับพลังแห่งธรรมะของพระกฤษณะทุกครั้งไป ในที่สุดพระกฤษณะเสด็จกลับสู่เมืองทุราทรงเผชิญหน้ากับกังสะ และสังหารกังสะด้วยพระองค์เอง ปลดปล่อยผู้คนจากความทุกข์ทรมาน และสถาปนาความยุติธรรมขึ้นใหม่ พระกฤษณะทรงเป็นที่รักและเคารพของทุกคน ทรงปกครองเมืองทุราด้วยความเมตตา ทรงเป็นอวตารแห่งพระวิษณุ ผู้มาเพื่อนำความสงบสุขและความยุติธรรมสู่โลก